พอมาเป็นเชียงใหม่เนี่ยมีคนถามแน่ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยคุณหมอมีไอเดียยังไงว่าอยากจะจัดการยังไง
ครับปัจจุบันเราเราก็รอเรื่องของพรบอากาศสะอาด
ครับ
นะครับแต่เดี๋ยวผมขอเล่าย้อนก่อนว่าปีนี้ถ้าทุกท่านฟังข่าวเนี่ย
ครับ
จะไม่ได้ยินเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ในเชียงใหม่ ใช่ไหมครับ คือเราเราตั้งต้นก่อนว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในเชียงใหม่เกิดจากอะไรถ้าทุกท่านจำที่นาซามา เอาเครื่องบินมาบินใช่ไหมครับจะต่างกับกรุงเทพมหานครนิดหนึ่งกรุงเทพมหานครเนี่ยจะเป็นการสันดาปเครื่องยนต์อุตสาหกรรมเนาะแต่เชียงใหม่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของการเผาไหม้
ครับ
ภาคการเกษตรเป็นหลักปีที่ผ่านมาเรามีการจัดการอย่างเข้มข้นนะครับจนแทบจะไม่มีข่าวเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เลยเพราะอะไรบ้างหนึ่งก็คือ อ่าเรามีการใช้เทคโนโลยีเรื่องของการติดติดตามนะครับเอาเทคโนโลยีดาวเทียมแล้วก็การทำนายใช้ เอ ไอ เนี่ยแหละครับมาทำนาย volume อยู่ที่อบจเชียงใหม่เราทำนายว่าอีกห้าวันสามสิบวัน
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า จะเยอะไหม
ครับ
นะครับหรือว่าทิศทางลมจะเป็นอย่างไรถ้าถ้าลมน้อยปุ๊บเราสั่งห้ามเผาเลย นะครับนี่เทคนิคที่หนึ่งอันที่สองเรามีการใช้โดรนนะครับใช้โดรนมาติดตามร่องรอยการเผาไหม้นะครับแล้วก็ติดตามฮอตสปอตต่างๆ
ครับ
นะครับแล้วก็สนับสนุนแล้วก็อันเรื่องที่สามก็คือการประกาศใช้นโยบายปีนี้เราเข้มแข็งมากผลลัพธ์ของการประกาศใช้นโยบาย พี เอ็ม สองจุดห้า ปีนี้ครับก็คือหนึ่งผู้ป่วยที่เป็นโรคถุงลมโป่งพอง
ครับ
หรือหลอดลมอุดกั้นเรื้อรังนะครับในเชียงใหม่เนี่ยลดลง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ห้าสิบสี่ หรือ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในช่วงปีนี้นะครับถ้าเทียบกับห้าปีเฉลี่ย แสดงให้เห็นว่านโยบายที่เราผลักดันเต็มที่เนี่ยมันดีขึ้นจริงๆ outcome หรือว่าผลลัพธ์เนี่ยมันไปสู่ ประชาชนเลยที่การเจ็บป่วยน้อยลงครึ่งหนึ่งนะครับอันที่สองก็คือร่องรอยการเผาไหม้หรือ hotspot ลดลงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับไม่น้อยนะครับก็คือมันได้ผลระดับหนึ่งอันนี้คือนโยบายที่เรา attack ในระดับ local แต่ภาพใหญ่เราก็กำลังทำในระดับพรบอากาศสะอาด นะครับผมซึ่งปีนี้เชียงใหม่เราทำได้ดีมากๆเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า